สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำสบู่เหลวสมุนไพรทำจากว่านหางจระเข้แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ สูตรนี้อ่อนโยนต่อผิวนะคะ ว่านหางจระเข้กับน้ำผึ้งเนี่ยจะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้น นุ่มเด้งไม่หยาบกร้านนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะนำว่านหางจระเข้มาปอกเปลือกนะคะ เราจะเอาแต่วุ้นข้างในเขาค่ะ โดยปุ้ยใช้ว่านหางจระเข้ทั้งหมด สองร้อย กรัมนะคะ วิธีการปอกเปลือกนะคะ ก็คือปอกด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เราปุ้ยก็จะใช้ช้อนตักเนื้อออกมาค่ะ ก็จะตักออกมาง่ายนะคะ เปลือกจะไม่ติดออกมาด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำว่านหางจระเข้ไปปั่นให้ละเอียดค่ะ สรรพคุณของว่านหางจระเข้นะคะ เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ถ้าเรานำมาทำเป็นสบู่เหลวเนี่ย ก็จะทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ หรือว่ารักษาแผลสมานแผลได้ด้วยค่ะ พอเราปอกเปลือกเสร็จแล้วนำมาใส่เครื่องปั่นเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไป ห้าสิบ กรัมค่ะ น้ำผึ้งเนี่ยก็ยังจะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นนุ่มนวล เปล่งปลั่งมีออร่านะคะ จากนั้นเราก็ปั่นให้เข้ากันเลยค่ะ เราจะปั่นจนละเอียดจนไม่เป็นเม็ดเลยนะคะ พอปั่นละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็จะนำมากรองในตะแกรงตาถี่นะคะ เพื่อเอาเศษของว่านหางจระเข้ที่เราปั่นไม่ละเอียดนะคะ แล้วก็เอาฟองออกนะคะ เราจะได้เนื้อที่เนียนขึ้นนะคะ พอกรองเสร็จนะคะ เราจะพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับ เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ เจ้า เอ็น เจ็ดสิบ เนี่ยเขาเป็นสารชะล้างหรือว่าสารเพิ่มฟองนะคะ สามารถชะล้างคราบไขมันได้ นิยมนำมาทำเป็นแชมพูสระผม น้ำยาล้างจาน สบู่เหลวนะคะ โดยวันนี้ปุ้ยใช้ สามร้อย กรัมค่ะ เราจะใช้ เอ็น เจ็ดสิบ สามร้อย กรัม ต่อน้ำ สี่ ลิตรนะคะ จะเป็นสูตรที่พอดีค่ะ เอ็น เจ็ดสิบ เขาจะไม่ละลายในน้ำนะคะ จะละลายยาก เพราะฉะนั้นตัวช่วยที่จะทำให้ เอ็น เจ็ดสิบ ละลายนะคะ ก็คือเกลือแกงค่ะ ก็คือเกลือป่นธรรมดาเนี่ยนะคะ โดยเราจะใส่ประมาณ สองร้อย กรัมค่ะ เกลือจะทำให้ เอ็น เจ็ดสิบ ละลายเกิดเป็นฟองง่ายนะคะ โดยที่เราเนี่ยผสมกันแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ประมาณแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีเนี่ย เอ็น เจ็ดสิบ ก็ละลายหมดแล้วค่ะ นอกจากเกลือจะช่วยให้ เอ็น เจ็ดสิบ ละลายไวแล้วนะคะ ยังช่วยถนอมสบู่เหลวของเราเนี่ยให้ไม่บูดนะคะ เหมือนกับภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ที่นำเกลือเนี่ยมาดองผลไม้หรือว่านำมาทำปลาเกลือนะคะ เพราะว่าเกลือเนี่ยจะช่วยยืดอายุ ของวัตถุดิบที่เสียง่ายได้ดีเลยนะคะ เช่นผลไม้เนื้อสัตว์อย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้น พอเราผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เทน้ำว่านหางจระเข้กับน้ำผึ้งที่เรา กรองไว้ลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่เราผสมจน เอ็น เจ็ดสิบ กับว่านหางจระเข้เนี่ยเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ทยอยใส่น้ำเปล่าไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คนๆแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เอ็น เจ็ดสิบ ก็จะละลายดีนะคะ ในส่วนของ เอ็น เจ็ดสิบ ถ้าใคร อยากทำนะคะ แล้วไม่รู้ว่าจะหาซื้อที่ไหนนะคะ ก็จะมีในเว็บออนไลน์นะคะ Shopee Lazada มีขาย โดยปุ้ยซื้อมาจาก Shopee นะคะ ปุ้ยซื้อมากิโลละ เจ็ดสิบ บาทค่ะ แล้วก็สามารถหาซื้อได้ที่ธนาคารธกส ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ มีขายทุกสาขาเลยค่ะ เราเดินเข้าไปนะคะ แล้วก็บอกว่าซื้อ เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ หลังจากที่เราผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็นำมาบรรจุขวดที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ โดยวันนี้นะคะ ปุ้ยก็จะใช้ขวดที่มีอยู่ หลักๆก็จะเป็นขวด ที่ซื้อมาใส่แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เป็นขวด แชมพูที่เราใช้แล้วหมดไปนะคะ ปุ้ยไม่ทิ้ง ปุ้ยเก็บไว้ใช้งานต่อได้นะคะ เทลงไปให้เต็มนะคะ ถ้าบ้านใครเนี่ยมีภาชนะที่ใหญ่ขนาดสามารถใส่ สี่ ลิตรได้ก็ดีนะคะ แบบมีฝาปิดเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่ขวดหลายขวดนะคะ แต่อันนี้คือปุ้ยทำหลายขวด เพราะว่าปุ้ยจะทำแจกคุณยาย แจกน้า ให้ทุกคนได้ไปลองใช้กันนะคะ ส่วนตัวปุ้ยเนี่ย ปุ้ยใช้แล้วใช้ทั้งล้างมือ ใช้ทั้งอาบน้ำเลยนะคะ ดีมากค่ะ วิธีการเก็บรักษานะคะ ก็ง่ายมากค่ะ วางไว้ในอุณหภูมิห้องปกตินะคะ อย่า วางไว้ตรงที่โดนแสงแดดค่ะ จะได้เก็บไว้ได้นานๆนะคะ โดยรวมแล้วเก็บได้เป็นเดือนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองล้างมือให้ดูกันนะคะ ว่าจะมีฟองเยอะไหม ก็จะมีฟองประมาณนี้นะคะ ฟองไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็คือใช้ได้ค่ะ ล้างแล้วมือไม่แห้งนะคะ เพราะว่าปุ้ยเนี่ยเป็นคนที่ล้างมือบ่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยชอบสั่งซื้อของออนไลน์ เวลาแกะกล่องทีก็ล้างทีนะคะ ใช้สบู่ตัวว่านหางจระเข้ตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์เลยค่ะ คือมือไม่แห้งจนเกินไปนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ